นี่ถึงตรงไหนแล้ว
สวัสดีสุ
อัสซาลิซูนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสซาบะบุสซาลิซูตักเดตอัสซาบะบูขึ้นมา สาเหตุที่สาม สาเหตุที่สามจาก หลายๆสาเหตุที่ หนึ่งอะไรล่ะหลายสาเหตุจากเรื่องไหน หลายสาเหตุที่เป็นข้อผ่อนปลนผ่อนผันให้ ในเรื่องของอิบาดะห์ และอื่นจากเรื่องของอิบาดะห์ อื่นจากเรื่องอิบาดะห์ก็เรื่องมุอามาลาต นะ เห็นไหม เป็นข้อผ่อนผันให้เนี่ยอัสซาบะบุสซาลิซูในสาเหตุที่สามก็คืออันอิครอฮู คือการถูกบังคับ อันอิครอฮู การถูกบังคับ นะ อืม <laughs> มันเคาะกันเป็นจังหวะนั่นสวัสดี ฟาอินนะฮูฮูไปหาอิครอฮูแท้จริงการถูกบังคับน่ะ ยูบีฮุลคอมรอ อนุญาตให้ดื่มสุราได้ อ่าถูกบังคับให้ดื่มเหล้า ก็เรียกว่าอิกรอเนี่ยไอตอนถูกบังคับนั่นน่ะ ถือว่าเขาไม่ใช่มุกัลลัฟ คนที่ถูกบังคับเนี่ยศาสนาถือว่าเขาไม่ใช่มุกัลลัฟแล้วนะ คือไม่ใช่อาเกนบาเล็ก อยู่ในภาวะที่ไม่ใช่มุกัลลัฟซึ่งเป็นข้อผ่อนผ่อนปรนให้ทำการต้องห้ามได้ อ่าเนี่ยอิกรอเนี่ย ไอตอนที่ถูกบังคับแล้วเข้าข่ายตามเงื่อนไขของการถูกบังคับถือว่าเขาไม่ใช่ไม่ใช่มุกัลลัฟก็จึงยอมได้ในสิ่งที่ศาสนาห้ามยอมให้ทำได้ อ่า ฟะอินนะฮูฮูมหาอิกรอยูบีฮูเป็นที่อนุมัติ อนุญาตอัลคอมรอไอชุรบันคอมรี อนุญาตให้ดื่มเหล้าได้ ชุรบันคอมรี วัตตาลัฟฟูซออัตบะดีคอมรอ แล้วก็ อนุญาตในเรื่องของการเปล่งวาจา เปล่งวาจาบีกาลีมาตินกุฟรี เปล่งวาจาในเรื่องของการเป็นกูโฟสได้ เปล่งวาจาในเรื่องของการเป็นกูโฟสแต่ว่าใจต้องไม่เป็นนะต้องเขียนไว้ด้วยนะ แต่จิตใจต้องไม่เป็น ใจต้องไม่เป็นกูโฟส ไอดูนันกอลบี อ่ อยู่นั่นกอลบีแต่หัวใจต้องไม่เป็นกุฟรเพราะว่าใน ในกุรอานที่มีมาอิลลามันอุคริฮะวะกอลบูฮูมุตมะอินนุนบินอีมาน มีไหมกุรอานตอนนั้น เว้นแต่บุคคลที่ถูกบังคับแต่ในสภาพที่หัวใจของเขานั้นยังมั่นคง บินอีมานมุตมะอินนุนแปลว่าสงบนิ่งเรื่องมั่นคง อยู่มั่นอยู่กับความอีมานต่ออัลเลาะห์ ปากก็พูดไปสิแต่ใจอ่ะไม่ได้เป็นไปด้วยแต่ใจเป็นไปด้วยก็จบเลย อาจจะถูกบังคับอย่างนี้ พูดมาเสียรอบมีสามองค์ อ่าแล้วก็ไอ้การบังคับเนี่ยก็ตามเงื่อนไขของการบังคับด้วย อ่าการบังคับที่มันสามารถที่จะ ขู่ฆ่าได้ ทำให้เกิดความเป็นจริงได้ อ่าเอาการมายมมามึงไม่บอกอัลลอฮ์สามมึงจะตีด้วยการมายมกัน นี่ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่าไม่ได้แล้ว อ่า วาลา วาลา แต่ไม่ยอมนะวาลายูบีฮุซซินาวัลกอตลา แต่ว่าไม่อนุมัติไม่ยอมไม่อนุมัติไม่ยอมให้เฉพาะเรื่องซีนา วัลกอตลาและเรื่องของการฆาตกรรมชีวิตแปลว่าอะไรล่ะ ก็แปลว่าไอ้คนเนี่ยความหมายก็คือว่าถูกบังคับให้ทำซีนา ถูกบังคับให้ฆาตกรรมชีวิต อันนี้ไม่อนุญาตให้ทำ ถือว่าไม่ใช่ข้อผ่อนผัน อ่าไม่ใช่ข้อผ่อนผันให้ ไม่ยอมนี่เวลาอยู่บีฮูนะแฟนอยู่บีฮูไปหาอันอิครอฮู การบังคับถือว่าไม่เป็นที่หมู่บะไม่ยอมให้ไปซีนาไปฆาตกรรมอันนี้ห้าม อัรรอบิอู ข้อที่สี่ อันนิสยาโน อันนิสยาโน คือเรื่องของการลืม ข้อที่สี่ไออัสซะบะบุรรอบิอูสาเหตุข้อที่สี่ข้อที่สี่ที่นำไปสู่ข้อผ่อนปลนข้อผ่อนผันให้ยอมให้ ก็คืออันนิสยานูคือคือการลืม การลืม ฟาอินนะฮูฮูมหานิสยานฉะนั้นแท้จริงการลืมนั้นฟาตัฟรออกมา มุสตีตน ทำให้หลุดไปขอบัตอินนา มันทำให้หลุดพ้นไปลินอิสมีต่อบาป ทำให้หลุดพ้นต่อบาป กามันยามะอาฟีนาฮารีรอมฎอนะ เช่นบุคคล ยามะอาบุคคลซึ่งที่เขาได้ไปจิมะภรรยาของเขา ฟีนาฮารีรอมฎอนะ ในช่วงกลางวัน ของรอมฎอนนี่หมายถึงตัวเองถือศีลอดนะ อ่า ได้ไปจิมะฟีนาฮาริรอมฎอนนะในช่วงกลางวันของรอมฎอนนาซียันในสภาพฮาน ฮานให้กับมัน ในสภาพที่บุคคลนั้นน่ะ มันตอนนั้นก็เรียกอะไรล่ะซอฮิบุนฮาน ในสภาพนี่เขานี่ลืมลิซามีลืมไปว่าเขาถือศีลอดอยู่ ลืมบวชไม่ใช่ลืมบวชก็คือไม่บวชนะไม่ใช่นะ <laughs> ลืมไปว่าตัวเองบวชอยู่ถือศีลอดอยู่ เออว่าถือศีลอดอยู่ นี่ ฟาลากัฟฟารอตา ฉะนั้นก็ไม่ต้องจ่ายกัฟฟารอ ฟาลากัฟฟารอตา ฉะนั้นไม่ต้องจ่ายกัฟฟารออาลัยฮีแก่เขา แล้วเป็นยาวาบให้มันได้ไหมมันชัตติยะได้นะ ใครก็ตามที่ไปถือศีลอดได้ยิมะภรรยาในในสภาพที่เดิมฟาลากัฟฟารอตาอ่าจะวาบได้เลยให้มัน ก็ถือว่าไม่ต้องจ่ายกัฟฟารอใดๆทั้งสิ้น อะลัยฮิอาลามัน อ่าอาลามัน แล้วก็ทำไงล่ะอ้าวริสกีพิเศษ <laughs> กินโดยลืมยังยังไม่เป็นไรเลยบวชไม่เสียไอ้นี่ยิมะหนักกว่ากิน <laughs> หนักกว่ากินอีก โอ้ช้าแช่อดมาทั้งเดือนเลย ก็กลางคืนก็ไม่ห้ามเราไม่ได้ห้ามอ้าวเหรอไม่รู้แล้วก็ <laughs> ก็แช่อดมาตั้งทั้งเดือนไม่ได้ไม่ได้เข้าหาโต๊ะเลย <laughs> วาลายาบตูลูเสาหมูและศีลอดเขาไม่เสียด้วย แต่ถ้ารู้แล้วนึกขึ้นได้แล้วแล้วก็มาซ้ำนั่นแหละเสียอีตอนนั้นแหละ <laughs> เสียตอนนั้นแหละแล้วต้องจ่ายกาฟารอด้วยนะ นี่แน่ เวลายาบตุลูก็ไม่ต้องเสียและศีลอดก็ไม่เสียด้วยก็บวชต่อไป วากามันอาตอปจิกาตัวแรก และ เช่นบุคคล บุคคล อ่า สั้นละมาที่เขาให้สลาม บุคคลที่เขาให้สลาม เช่นบุคคลที่เขาได้ให้สลาม มิรรอกอาไตนี่ ให้สลามตอนตอนสองรอกะอัตอ่ามินตาโลติซัลละมาให้สลามเมื่อเมื่อได้สองรอกะอัตอะไรเงี้ยนะ เมื่อ เรียกว่าเมื่อเมื่อได้เท่าไหร่ เมื่อได้สองรอกะอัตเมื่อละหมาดได้สองรอกะอัตแล้วให้สลามนี่แสดงว่าต้องอะไรอีกแหละ ต้องประเภทสองรอกะอัตจากละหมาดสามหรือสี่รอกะอัต อ่า อ่ามินรออะตัยนี่ไอมินซาลาซิรอกะอาตินเอาอัรบะอีรอกะอาตินไหมจากสามหรือสี่รอกะอัต แล้วก็พอสองรอกะอัตให้สลามเลยนาซียันโดยลืม โดยลืมเนี่ย ที่มันลืมหลง ที่คนที่นั่งนั่งตะชาฮุดเนี่ยอ่านอัตตะฮิยาชอบนั่งท่าอิฟติรอชบ่อยๆบ่อยๆเนี่ย ที่มันหลงนะ <laughs> หลงนะพอนั่งสองรอกะอัตปุ๊บให้สลามเลยนึกว่าสี่นึกว่าสาม เพราะรอกะอัตสุดท้ายมันชอบนั่งท่าอิฟติรอช เออมันหลงนั่นนี่ตัวเองเป็นบ่อยเหมือนกันที่นั่งตะวัดลุกไม่ได้ขาเจ็บเขา <laughs> ลืมเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วก็ให้สลามแล้วสงสัย <laughs> นี่เป็นเรื่องเลย วะตะกัลละมา อามีดัน อะตอบติซัลละมาและเขาก็ได้พูดคุยอามีดันโดยเจตนาด้วย ในสภาพที่เจตนาหานเหมือนกันนาซียันกับหานให้กับมัน พอให้สลามเสร็จปุ๊บแล้วก็พูดคุยด้วยเจตนาคุยที่เขาคุยไปน่ะ ลิซอนนีฮีฮีไปหาใครมัน ซึ่งเขาเองก็คาดคิดว่า โดยเขาเองเนี่ยคาดคิดว่าอิกมาลัสซอลาตี ว่าละหมาดเนี่ยทำครบแล้ว ทำละหมาดครบแล้ว ลาตาบตุลูซอลาตูฮูละหมาดของเขาไม่เสีย มันจะว่ามันเลยนะ ก็ถือว่าไม่เสียแล้วละหมาดของเขา ให้สลามแล้วสองวัดให้สลามละหมาดมีสามรอกาตหรือสี่รอกาตและแถมหันมาคุยอีกพอนึกขึ้นได้เอ้า ก็ลุกขึ้นยืนทำต่อไปเลยสิ เอ่อต่อไปเลยให้ครบสามหรือสี่ก็ว่าไป ต่อเลย เนี่ยไปอันนี้เราต้องไปดูในหนังสือฟิกประกอบด้วย อ่าพอพอเจอพอได้เรียนฟิกมาพอเจอตัวนี้อ๋อ <laughs> มันจะ ง่ายขึ้น ซอลาตุฮูฮูไปหามัน ละหมาดถือว่าไม่เสีย อ่ะนะ อัลคอมิซู ไออัสซะบะบุลคอมิซูสาเหตุที่ห้า สาเหตุที่หน้าห้าที่นำไปสู่การ ตักฟีฟ การไตซีด การผ่อนปลนให้การให้ง่ายขึ้น ก็คืออันยะลู อันยะลู ก็เรียกว่าการไม่รู้ การไม่รู้ เรื่องเรื่องของการไม่รู้นี่แหละ ถือว่า นั่นคือเมื่อชักกอ นะ และไอ้ทำลงไปล่ะ และไม่เสียเนี่ยไตซีดแหละ บิลฮุกมีการไม่รู้ฮุกกลม ฮุกกลมของอิบาดะห์นั้นๆทีนี้ก็ต้องมาพิจารณาอีกเราเคยเจอในหนังสือฟิกเนี่ยไอ้คำว่าไม่รู้แบบไหนที่ศาสนาถือว่าไม่เอาโทษ ไม่รู้แบบไหนที่ศาสนาไม่เอาโทษ อ่านี่ก็ต้องไม่รู้ที่ว่าเช่นเพิ่งจะเข้ารับอิสลามใหม่ๆหรือว่าในเกิดในดินแดนซึ่งที่ ศาสนาอิสลามยังเผยแผ่ไปไม่ถึง อ่าหรือว่า ไอ้ที่เข้ารับอิสลามใหม่ๆนะคือเรื่องบางเรื่องมันลึกเกินที่จะรู้ อย่างนั้นนะศาสนาก็ถือว่า ไม่เอาโทษแก่เขา อ่า เนี่ยเงี้ยในหนังสืออย่างอานะที่เคยผ่านมาก็มี บิลฮุกมีบาตะลอติฮุกอันญะลูไม่รู้ฮุกกลมนั้นๆฟาอินนะฮูฉะนั้นแท้จริงฟามัฟโฟมาฮูบหาอันญะลู มุสกีตนการไม่รู้นั้นมุสกีตนทำให้หลุดพ้นลินอิสมีต่อบาปที่จะเกิดขึ้นแก่เขา อ่ามุสกีตนขอบัตอินนาทำให้หลุดพ้นลินอิสมีต่อบาปที่เขาจะได้รับจะเกิดแก่เขา ไอดอนอีกเช่นกัน อีกเช่นกันเนี่ยกามากามาฟินนิสยานี่ อ่า กามาฟินนิสยานี่ อ่า กามาอัสกอตอฟินนิสยานี่ได้ไหม อ่านั่นที่ทำให้เหมือนกับอย่างเช่นที่ว่าทำให้หลุดพ้นในเรื่องการลืมเมื่อกี้เหมือนกัน ไอยะฮลูก็ไอดอนอีกเช่นกัน ฟาอีซาอาตาดังนั้นฟาตัฟระออกมาอีซาอาตาฉะนั้นเมื่อเขาได้นำมาทำ เมื่อเขาได้นำมาทำ ใครล่ะ ชักซน ชายคนหนึ่งเขาได้นำมาทำ อาตานี่ต้องไปหาชักซนนะ ชายคนหนึ่งเขาได้นำมาทำ อัลลิล บีมุฟซีเดน จากประการที่ทำให้เสีย บีมุฟซีเดน จากประการนำนำเรื่องที่ทำให้เสียกับอิบาดะห์นั้นน่ะลิ้นอิบาดะห์ที่กับอิบาดะห์นั้นๆที่เขาทำอยู่ กับอิบาดะห์นั้นที่เขาทำอยู่เช่นละหมาดอย่างเงี้ย แล้วก็ทำในเรื่องเอาเรื่องที่ทำให้เสียละหมาดมาทำในขณะตัวเองละหมาดนาซียันในสภาพที่ลืม เนี่ยนาซียันเนี่ยบวกข้อสี่มาด้วย เอาจาฮิลันหรือในสภาพที่ไม่รู้ ยาฮิลันไอบินฮุกมีไม่รู้ฮุกกลม อ่านี่บวกนาเซียนหนังสือบางเล่มนะ อย่างของไคโรเนี่ยก็จะมีอุซุลเอ่อคอยดาฟิกแบบนี้มีเหมือนกันเขาจะเอาคำว่า อันนิสยาโนกับอัลคอมิซูเนี่ยบางทีเขาเอาไปเป็น อันเดียวกัน หรือว่าทางของไคโรเนี่ยเขาจะมีอันอันนิสยานูเลยแล้วก็อัลรอบิวอันนิสยานูแล้วก็อัลคอมิซูอันยานู นิสยานูเขาจะไม่มีต่อแต่เล่มนี้จะมีต่อยาวเลย แต่ถ้าอัชบะวันนซออีจะเยอะกว่านี้ เพราะมันขยายมาจากเล่มนี้ ขยายเล่มนี้ไว้อ่ะนะ เอาใช้เอาใช่ไหมหรือไม่รู้นี่อันใดหนึ่ง การอักลีเช่นการกิน เช่นการกิน ฟิสซอลาตี ในขณะละหมาด การกินในขณะละหมาด นี่แล้วก็ มันหมายความว่าไงล่ะคือไอ้ไอ้ตัวอย่างต่อไปนี่นะตั้งแต่การอักลีเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยใช้ได้สองรูปแบบคือกินไปโดยไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในละหมาดลืมเรียกนาซียัน สองหรือว่ากิน โดยไม่รู้ว่า กินแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียละหมาด ไม่รู้ว่ากินแล้วเสียละหมาดก็เรียกยาฮิลัน มันใช้ได้สองอย่าง การอักลีนาซียันการอักลีหรือยาฮิลันนะนี่จดบันทึกดีแล้วกัน ฟิสซอลาตีในขณะละหมาด วัสซามีตอบที่ซอลาตี และในขณะถือศีลอด อ่า ก็ห้ามกินในละหมาดนี่กินตรงไว้ข้างแก้มเลย แต่ก่อนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็กินผลไม้กินอะไรกันก็ไปละหมาดไอ้นี่ไอ้เด็กมาทีหลังกินก่อนเว้ยไปตรงไว้ข้างแก้มแล้วไปยืนละหมาด แต่ก่อนมีเนี่ยเป็นเด็กๆเฮ้ยนั่นอะไรอืมเงาะเต็มปากเลยว่ะเฮ้ยละหมาดไม่ได้ คืนมาแล้วมึงไปละหมาดใหม่เลย ไอ้นี่ วัดเซามี่บวช ลืมไปว่าตัวเองไอ้นาซิยันเนี่ยลืมเนี่ยก็แสดงว่าลืมไปว่าตัวเองบวชแล้วไปกินน้ำ หรือว่า ไม่รู้ว่าบวชเนี่ยเขาไอ้นั่นได้ เหมือนก่อนไอ้ที่บ้านมีคนเข้าอิสลามใหม่ แล้วก็ ก็บวชแล้วพอเข้าปุ๊บมันบวชเลยนะต้องบวชเลยอ่ะ มึงจะแต่งก่อนบวชเซ่อพวกเนี้ย อาบน้ำยุ่ง <laughs> ได้ยิ่งเหลือคืนแต่งหลังบวชดีๆเนี่ย แล้วก็ไอ้แฟนก็ถามเป็นไงล่ะไปกี่มวนแล้วล่ะบุหรี่สองมวนเอง เฮ้ยเขาห้ามบวชรู้เปล่าให้ห้ามห้ามอะไรนะห้ามดูด <laughs> บวชเอาเลยไม่รู้เพื่อเพิ่งเข้าอิสลามใหม่ๆอ่ะ ไอ้อย่างนั้นกับพายให้นะก็ถือว่าไม่เสีย นะ อ่าต่อมา ว่าเฟีย มันต้องอ่านเฟียลี่นะ นะอะตอบที่ กันอักลี่ไหม ตอบที่กันอักลี อ่าต้องตอบไปนั่นนะ เนี่ยมัน แต่ก่อนมันเขียนฝาล่ะ มันต้องเฟียลี่ อ่าตอบที่กันอักลีแก่อีกแล้ว วะฟิอลีมาและเช่นการกระทำมา สิ่งที่ ยูนาฟิสซอลาตาการกระทำในสิ่งที่ปฏิเสธละหมาด
ที่ที่โซลาที่โซลาต้าใช่ไหม
เรียกว่าอะไรล่ะ ที่ค้านกับละหมาดอ่ะ ที่ก็ห้ามทำอ่ะปฏิเสธละหมาดอ่ะปฏิเสธละหมาดก็คือเสียละหมาดอ่ะ
อืม
นั่นแหละ <laughs> ยูนาฟีไม่ใช่ใช้ยูปติลานะยูปติลุ นะ ไอตอนแรกใช้มุฟซิดนี่ใช้ยูนาฟีแล้ว เรียกว่าลิตลิตตะฟันนุน อ่า อ่า และไปกระทำในเรื่องที่ยูนาฟีแฟนยูนาฟีไปหามา ในเรื่องที่ปฏิเสธ ละหมาดมินบายานให้มา มินกาลามินกอลีเลนจากการพูดเล็กน้อย จากการพูดเล็กน้อย เนี่ย พูดเล็กน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะไปดูในในฟิกได้ นี่อานะก็มี อิกนอก็มี มินบายานให้มาแต่ว่าโดยอะไร ต้องโดยลืมนะ หรือว่าไม่รู้ทีนี้ว่าไอ้คำว่ายาเฮนไม่รู้น่ะเราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าคนแบบไหนที่ไม่รู้และศาสนาอภัย อ่าต้องย้อนไปดูตรงนั้นอีกเข้าอิสลามใหม่ๆเลย เฮ้ยนี่เขาหมู่กันรับหมู่อันรับหมู่อันรับกี่ปีแล้วห้าปีแล้วเฮ้ยไม่ใหม่แล้ว <laughs> ไม่ว่ารับแล้ว ห้าปีแล้วมันต้องเรียนดิ ได้ไงล่ะ มาแต่งแต่งพ้นกูก็ได้แล้ว <laughs> เอา มินกะลาเมนวะกอยรีฮีฮีมหากะลาเมนกอลีเลน และอื่นจากเรื่องการพูดเล็กน้อย อาจจะเป็นเรื่องการขยับเห็นไหม อะไรเงี้ย แต่ว่าต้องอะไรด้วย นาซียันยาฮิลันด้วย ลืมนาทั้งหมดเลยเนี่ยตั้งแต่กั้นอักลีมาเนี่ยมันหมายถึงประเด็นนาซียันก็ได้หรือประเด็นยาฮิลันก็ได้ วันจีมาอี และการ จิมะ ฟิสซามี ในเรื่องของการถือศีลอด วันจิมาอี และเช่นการจิมะเนี่ยตอบไปไหนล่ะ การอักลีอ่าเราตอบที่การอักลี และเช่นการไปญิมะภรรยาฟิสซามีในขณะถือศีลอด จะไม่ใช่ภรรยาก็ตามนะไอ้นี่ มันบวชเป๊ะแต่ญิมะ ไปซีนาไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวละหมาดก่อน อ่าเธอไปก่อน <laughs> นี่ ฟิสซามีในขณะถือศีลอด แต่ว่าต้องอะไรด้วย นาซียันหรือ ยาฮีรันต้องยาฮีรันโดยมีเงื่อนไข เขาอิสลามใหม่หรือว่าอิสลามเผยแผ่ไปไม่ถึงเขาเขาไม่รู้ นู่น ลัมตัสซุดซอลาตูฮู นี่ตัวนี้เป็นอะไรละ จะวาบไหม จะวาบอีซาป่ะ เออ ใช่นะจะวาบอีซานะ จะวาบฟาอีซา ดูเลยบางทีมันเผลอบ้าง จะวาบฟาอีซา ฟาอีซาอาตานั่นแหละลัมตับซุสซอลาตูฮูวะลาเซามูฮูละหมาดของเขาไม่เสียแล้วก็ศีลอดก็ไม่เสียซอลาตูฮูฮูไปหาชักซนเมื่อสักครู่นี้ในแฟนตัวตา เซามูฮูฮูไปหาชักซนแฟนในตัวตาตัวเดียวกัน อ่า อันนะ วะกอดอาตอลัสซูยูตียู และท่านซูยูตี ท่านซูยูตี ก็ได้พูดไว้ ยาว ได้พูดไว้ยาวคือถ้าคือย้อนไปเรื่องนิดนึงในเรื่องของการ การลืม หรือการไม่รู้เนี่ยนะ การลืมหรือการไม่รู้ในฮักกุลลอฮ์เนี่ย อันนั้นถ้าฮักกุลลอฮ์เนี่ยถือว่าเป็นอุซรเป็นเรื่องที่ผ่อนปรนให้ อย่างเช่นไปยิมะอย่างเงี้ย ไปกินในขณะถือศีลอดอย่างเงี้ยอันนี้ผ่อนปรนแต่ถ้าการลืมในเรื่องของการลืมหรือการไม่รู้ในเรื่องของฮักกุลอาดัมเนี่ย ฮักกุลอาดัมเนี่ยอย่างนี้ถือว่าไม่ผ่อนปรนให้ถ้านำไปสู่การเสียหายอันนั้นต้องชดใช้เขา งี้ อ่ามันยังไงไอ้ขวนไปยิงเนี่ยนึกว่าไอ้เก้งตะคุ่มตะคุ่มในพุ่มไม้ยิงกันไปไอ้นั่นกำลังนั่งอึตาย <laughs> เอาไปดูในในในฟิกเนี่ยมีมั้ยอ่าในฟิกอะแล้วทำไงล่ะอันนี้ไม่กี่ซอสแต่คุณก็ต้องจ่ายดิยัตไป ไม่ฆ่าไม่ฆ่าตายตามกันไปหรอกแต่คุณก็ต้องจ่ายดิยัตชดใช้เนี่ยดอมานเนี่ย อ่าเนี่ย อันนะ อ่ะแล้วก็ต่อมา วะกอดอาตออาตอนัสซุยูตียูท่านซุยูตีได้กล่าวไว้ยาวเลย อ่าท่านซุยูตีเนี่ย ท่านได้พูดเอาไว้ ยืดยาวซุยูตีคือท่านจาลาลุดดีน อับดุลเราะห์มานอัสซุยูตี อ่าจาลาลุดดีนอับดุลเราะห์มานอัสซุยูตี ท่านได้พูดเอาไว้ยืดยาว นะฟีมาซาอิลินอิครอฮีในบรรดามัสอะละห์ของเรื่องการถูกบังคับ วันนิสยานีและเรื่องของการลืม วันญะฮลี แล้วก็ในเรื่องของการไม่รู้ วันญะฮลีไอวันญะฮลีบิลฮุกมี ไม่รู้ถึงฮุกม นะ พูดเอาไว้ยาวเลย บีมาบีตะโลไปที่ อะตอลา พูดเอาไว้ยาวเลยนะบีมาไอบินกะลามิบิกะลาเมน ถึงเนื้อหากะลาเมนเนื้อหาเรื่องราว ยุชฟิลอาลีลา กะลามซึ่งที่ แฟนยุชฟีไปหามามาตัวนั้นมีความหมายว่ากะลามยุชฟีที่มันจะทำให้หาย เรียกว่าช่วยให้หายช่วยเป็นการรักษา อ่าช่วยให้หาย ช่วยช่วยเป็นการรักษา อัลอาลีละแก่ผู้ป่วย อ่าอย่างตะยำมุมอ่ะ แผลหายเร็วขึ้น ไม่ต้องไปดนน้ำ อ่า เพื่อช่วยรักษาให้ให้ได้ หายเร็วยกตัวอย่างนะ ช่วยรักษาช่วยหายเร็วขึ้น อัลอาลีละแก่ผู้ป่วย วายุรวินกอลีละแฟนยุรวีไปหามา และกะลามต่างๆที่ ยุรวี ยุรวีนี่แปลว่า ทำให้หายกระหายน้ำ อ่าทำให้หาย อ่าทำให้หายกระหายน้ำ อัลกอตัวเกณฑ์ กอลีล่านะแก่ใครล่ะแก่ผู้กระหาย แก่ผู้กระหาย นี่ ฟารอจิฮู ฟารอจิฮู ฉะนั้นท่านก็จงกลับไปดูกันแล้วกันเฮ้ ฟารอจิฮู ฉะนั้นท่านก็จงกลับไปดูผู้ไปหาใคร ไอกาลามัสสุยูตี อ่า กาลามัสสุยูตี ผู้จะไปหามานี่ก็ได้นั่นแหละ หามาเมื่อกี้ได้ ท่านก็จงกลับไปดูกันนะ ฟาอินนะฮูฉะนั้นแท้จริงฮูกาลามัสสุยูตีเนี่ย กาลามของท่านสุยูตีเนี่ยนะ จาดีรน ช่างสวยงามและเหมาะสมนะ อ่า ช่างสวยงามแล้วก็เหมาะสมนะ บิซาลิกา กับดังกล่าวกับอะไรล่ะ อ่ากับ กับมาซาอินน่ะบิซาลิกาเนี่ยไปหาหมดเลยมาซาอิลันอิกรอฮีวันนิสยานีวันญะลี อ่า เหมาะสมยิ่งนักบีตาลอติจาดีรน อันนี้เราก็ต้องไปดู แล้วมีเลขบอกข้างล่างก็คือเนี่ยในหนังสือ อัลบัชอัลอัชบาฮู วันนาซออิร มีนะเขาจะมีเยอะเยอะเลยหลายมัสอะลาเลย เยอะมากเลย อัชบาวันนาซออิรเนี่ย วงในเจ้าข้อคงสักข้อพันไม่ทันแล้วนะ ไม่ทันนะเดี๋ยวสามโมงเดี๋ยวรีมา เอาแหละพอแล้ววัลลอฮุอาลัม